เอ้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ ยังมีคนอยากดู สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนที่ยัง เอ้ยผมรู้สึกตื้นตันมากที่ยังมีคนคอมเมนต์นะ ผมอ่านแล้วผมแบบ ผมตบแล้วอยู่ โอเคครับ กลับวันนี้กลับมาเล่นเกมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมมาเกือบสองปีแล้วนะครับ ไม่ลงไม่ลงช่องเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดแบบมานานมากนะ แต่ผมไปเห็นน้องที่แบบมาคอมเมนต์ผมอยู่แล้วก็ยังแบบ มันก็แบบอยากกลับมาทำให้น้องนะ ตอนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันดีหรือเปล่าอะไรเพราะผมแบบใช้ไมค์ ไมค์โทรศัพท์อัดเลยนะ ผมไม่มีไมค์แบบตรงนี้เลย ถ้าเสียงไม่คงที่แล้วออกไปด้วยนะครับ มาเราเล่นเลยดีกว่า มา เกมแรกที่เรากลับมาคือ Hotel Hideaway นะครับผม โอเค ไม่ได้เข้ามานานนมเหลือเกินนะครับ ดูสิ โอ้ยผมก็ตื่นเต้นนะครับเนี่ย ผมรู้จะผมก็รู้จะจะพูดแบบธรรมชาติ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ไหนก่อนนะ ล็อบบี้ก่อนแล้วกันนะ ล็อบบี้ก่อน อืม ดูสิ สดๆอ่ะ <laughs> ทรัพยากรยังไม่โหลดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่านี่มันเทศกาลอะไรนะครับ นี่มันเทศกาลอะไรวะ ปีใหม่ปะ ปีใหม่ก็ผ่านมาสามเดือนแล้วนะ โอ้ผมเขียวมาเลย ดูดิดิดิดูก่อนนะครับ เทศกาลอะไรวะ รู้สึกตื่นตันแล้วกลับมาละ อ๋อ เทศกาลฤดูใบไม้ผลิเหรอ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม โอเค ดูสิ มีของ เอ้ย เป็นอะไร โอเคไงเนี่ยเราไปก่อนเรามาดูของแล้วก็ไป ไปนี่ก่อนกัน ไปเปิด กาชาก่อนนะครับ ผมก็เอาจริงเกมที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ผมเคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เนี่ยเวลขึ้นมา สี่สิบเจ็ด ครับ ผมก็ไม่ได้ลงมาเล่นเลยนานค่อนข้างนานแล้วเช่นกัน ก็ก็ทำสูตรครับ ก็ก็สไปเซ่ ก็สไปเซ่เลยครับ ก็โดน เกลือเช่นเคยนะครับ ก็ตามสูตรนะครับผม ไม่ได้ได้ดีครับ เอ่อ เดี๋ยวซิ มีอะไรบ้างนะครับผม แต่เกมจริงๆเกมนี้เป็นเกมถือว่าชุบเลี้ยงช่องผมมากเลยนะ เกม Hotel Hideaway เนี่ย เพราะว่า คลิปของเกมเนี้ยประมาณแบบร้อยสองร้อยขึ้นทุกคลิปเลยนะครับ เออ ใช่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เขายังดูคลิปแบบนี้กันอยู่หรือเปล่านะ เพราะมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะ โอเค ให้ดูดิ ทรงผมก็ ก็เฟี้ยวนะครับ แต่ไม่ใช่สไตล์ผมว่ะ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย อันนี้น่ารักว่ะ น่ารักจัดเลย เนาะ ดอกไม้ <laughs> ผมชอบนะ คนที่แบบพอออกแบบอะไรเขาก็สรรหาทำนะ แต่แต่นี่แต่นี่ดูแอคดีนะ <laughs> จริงๆผมก็จริงผมก็มีแนวนะฮะ มี อ่า คิดว่าจะทำอยู่นะครับ แบบว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ ผมก็มีคิดว่าจะทำคอนเทนต์อยู่นะครับ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่า เดี๋ยวคิดว่าจะช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ก็ว่างๆก็ว่าจะเดี๋ยวว่าจะกลับไปทำไอเกมสกายอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ไอเกม แล้วก็หาอ่านนิยายอะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวผม เดี๋ยวเราอัดคลิปลงครับ หวังว่าท่านผู้ชมยังดูกันอยู่นะ อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผู้ชม แล้วก็เสื้อผ้านะครับ อุ้ยชุดเมด <laughs> วันอะไรวะ อันนี้ก็ชุดสูทตามทั่วไปนะครับ แต่นี้ก็น่ายุคกลางอะไรไหมเออเฮ้ย มีปีกซะด้วย อันนี้มันผึ้งนะครับ ต้องสีเหลืองดิผึ้งใช่ไหม นี่ อุ้ยอันนี้สวยว่ะท่านผู้ชมเลยเฮ้ยนี่สวยนี่สวยเฮ้ยนี่สวยจริง แปดร้อยอ่ะ ผมก็ดองเพชรไปเยอะนะเนี่ย ผมไม่กล้าซื้อเพราะพอท่านผู้ชมไหมพอมีอะไรเยอะแล้วมันไม่กล้าซื้อผมแบบรู้สึกมีความสุขในการดูมันแล้วพึงพอใจมันก็จะเอาตังค์ไปซื้อ <laughs> ใจไม่ถึง เดี๋ยวของสุดสวยนะฤดูกาลนี่สวยเนี่ย แต่ <laughs> มันชอบจะมีอะไรในเสมอ อ๋อ เออเออนี่สวยนี่สวย โอเคโอเค ปานนี้ อ่า ดอกไม้นะฮะ ถ้ามีเสียงงงเสียงไก่ก็ตามช่องผมนะท่านผู้ชม <laughs> มีทุกรอบนะครับอัดทุกรอบเฮ้ยทีนี้ นี้เจ๋งนะ มีผึ้ง ตอนนี้ของก็ ของฤดูกาลนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเนี่ย <laughs> ของฤดูกาลนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อ่า บ้องแบ้ว บ้องแบ้วทีเดียว แต่ผมจริงๆผมชอบตาเนี่ย มันหล่อดีอะเนี่ย ผมชอบอันนี้มาก ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ก็มีเหมือนมันจะมีแบบจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เนี่ยรูปแบบกับจะมีการเปลี่ยนแปลง อืม เอ้ย แล้วก็มี เอ็น พี ซี เพิ่มขึ้น แต่ผมไม่แน่ใจว่า เอ็น พี ซี เนี่ย เอ้ย เหมือนจะแบบมันฉลาดขึ้นไหม แต่ก่อนไม่มีแบบนี้หรือเขาเอาเอาคนมาทำวะ แต่ไม่น่าใช่ เออ เจ๋งว่ะ มันจะมีการพัฒนานะ เฮ้ย ของมีอะไรเพิ่มมาไหม เฮ้ย มีเพิ่มมานะเนี่ย ของ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันใช่ไอ้ตรงนั้นไหม มันใช่ตรงไอ้ของแบบ น่าจะ มันจะ อันนี้น่าจะเป็นช่องแบบซื้อของเพิ่มมานะครับ นี่ อ๋อ นี่นี่นี่ ให้ตรงที่แบบว่าแบบ ที่ซื้อของแบบว่าเริ่มแรกใช่ไหม เออ เออ ยังของประมาณประมาณเดิมนะครับ อันนี้น่าเป็นที่ใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมา เออ ก็ดูแบบวัยรุ่นมากขึ้นนะ เฮ้ย มันซุปเปอร์สตาร์วะเนี่ย เอ้ย มีหูฟังด้วยคุณผู้ชม เฮ้ย ดูแบบ ยุคนี้ไม่ต้องเงี้ยนะ ยุคนี้ต้อง วาย ทู เค หน่อย หูฟังหน่อย อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้หน่อยอะ <laughs> มาพูดก็มันปากดีไหมครับเนี่ย <laughs> โอเค โอเค นั่นก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือ อ่า ชายหาดนั่นเองนะครับ ที่เราจะขาดไม่ได้เลย ที่เราจะไปในการที่จะดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เราก็ชายหาดกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม เสียงเป็นไงบ้างวะ โหลดสดๆไปเลยนะครับ ห้าจุดเก้า เอ็ม บี นะฮะ ท่านผู้ชมไหนผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับชอบคำนี้นะบางทีผมพูดบ่อยมากท่านผู้ชมก็ผมก็ไม่ได้ แต่อ้อเหมือนฤดูกาลนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะ ปกติเลยนะครับชายหาดแต่พูดแล้วก็อยากก็อยากไปเล่นชายหาดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ไปนานมาก ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับโอเคครับผู้ชมก็ประมาณนี้แหละครับผมก็มาพักทักทายท่านผู้ชมเฉยๆนะครับ ส่วนเกมนี้ก็มีเอ่ออะไรเพิ่มเติมก็เยอะอยู่นะ สนามเต้นรำเนี่ยตอนเล่นเราเล่นก็ไม่มีเนาะห้องเวทีเดินแบบอะไรอย่างงี้ก็ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวว่าไปดูหน่อยดีกว่าวะเนาะเออผมว่านี่มันอะไรวะผมแล้วแล้วก่อนผมเข้ามาดูไอ้พวกนั้นมีแต่แต่อันนี้มันไม่มันไม่มีอะไรนี่เฮ้ยมันเหมือนเป็นแมปใหม่นะผู้ชมอันนี้ผมไม่ดูนะคือผมเล่นรอบก่อนอะมันมีอยู่นะไอ้ห้องเดินแบบอะไรพวกเนี้ยแต่อันนี้มันไม่มีนะ เหมือนเขาจะเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ สวยนะ มันมีที่ซื้อขายเสื้อผ้าใหม่ไหมแต่สวยเนาะเออผมชอบนะ แต่เกมนี่เหมือนแบบแฟนคลับค่อนข้างแน่นเนาะคนก็ยังเล่นเยอะอยู่เลย หรือเปล่า <laughs> แต่เหมือนจะไม่มีที่ซื้อของไหม เออที่ซื้อของไม่มีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้งั้นขอจบที่แล้วกันก็ไปเขาสวีกันไป <laughs> โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ยังแบบว่าแบบ ติดตามหรือดูกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ผมแบบไม่ลงคลิปมาจะสองปีได้ไหมคลิปล่าสุดก็จะสองปีแล้วเนาะคลิปไอ้สกายอ่ะ แล้วนะผมว่าวันนี้ก็ยังกลับว่ายังกลับมาทำเนี่ยผมก็ยังแบบว่าเออผมยังแบบยังรู้สึกอยากทำอยู่อะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะกลับอาจจะกลับลงคลิปต่ออะไรเงี้ย งั้นก็คุณทุกทุกท่านที่ยังดูนะผมรู้สึกตาตื่นใจมากที่ผมไม่ได้ทำมานานแล้วครับ ทุกคนแต่วันนั้นก็อาจจะโตขึ้นเยอะมากแล้วใช่ไหมครับเออจากเด็กวันนั้นอาจจะแบบโตขึ้นมากเพราะมันก็ผ่านมาแบบว่า สมัยทำก็สี่ สามสี่ปีได้แล้วเนาะก็ผ่านมานานนะใช่ครับ ผมก็ หวังว่าทุกคนทุกท่านก็ยังหวังให้ผู้ชมท่านได้มีความสุขนะครับเติบโตกันอย่างดีนะครับเจอเรื่องดีในชีวิตนะครับ หวังว่า ทุกคนจะมีความสุขในชีวิตนะครับเติบโตกันก็ ขอเจอเรื่องดีนะครับอาจจะแบบทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงจากวัยที่เราเด็กอยู่อะไรเงี้ยโตขึ้นอาจจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ย แต่เอ่อแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนยัง คงความเป็นเด็กของตัวเองไว้นะหมายถึงว่าแบบว่าบางบางมุมที่เราเป็นเด็กก็อยากให้เรามีความสุขกันง่ายๆเหมือนวัยเด็กอย่างเงี้ยวัยเด็กวัยเด็กของเราเนี่ยคือมันจะมีแบบ ความสุขง่ายมากใช่ไหมพอโตขึ้นอาจจะยากขึ้นบ้างหรืออะไรตามอายุไปแต่ก็ ถ้าเราอยากให้มีบางมุมที่เรายังคงความเป็นเด็กไปนะฮะที่แบบ มีความสุขอย่างง่ายๆอย่างสิ่งง่ายๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมโอเคครับผมก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในชีวิตนะครับผมก็หวังเหมือนอย่างนั้นจริงๆถึงผมจะไม่อาจจะลงคลิปใหม่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีคลิปเก่าของผมที่ ยังบันทึกไว้ให้ดูได้นะครับผมก็เหมือนบันทึกไว้เก่าๆของตัวเองไว้แต่ผมก็จริงผมก็มีแผนว่าจะจะมีกลับมาทำนะ ไว้ว่าเดี๋ยวรอดูติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่อยากแบบว่ารับปากรับคำที่แบบยังไม่แน่นอนเนาะ โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ